บายดีพี่น้องบัตรคู่ทุกคนนะจ๊ะมาตลาดโต๊กบอเห็นบอบอจะไปนะแม่ลูกก็ไปน้ำต,ตลาดลงไปเขาเฮือนเขาเฮือนเครื่องม,มายุ่งอาเนี้ยเต็มรถเลยขนมนี่ขนมลูกชายขนมทอด ขนมขนมไม่ได้เก็บเครื่องออกจากหานชอบพี่น้องพัวก็อมมยู่ฟูมายุกมายะกยูยังบ่ลแล้วเวินอียงสะท้อนแสงเนาะพี่น้องสบายดีเดอ้อสบายดีเพื่อมาจัตตาระกับลูกจ่าลูกจ่าเลยลูกลุกจ่าเลยไหมมันดิฟลุ่ม Eh, ada sahaja ni dah Suka, pelung Kau kena rogak Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เฮ็ดตาแด้อ้ยอ้ยี่เห็ดหมูควมได้ไว้เห็ดกระดาแด วนกินน้อยซื้อเครื่องข้าวห่านตุ๊กซี่เข่งนวดน้อยบัตรซื้อบัตรมาขายน้ำตัวเองเติมแล้วกับเบิร์ดทั้งขึ้นแล้วกับไล่ยังเดียวเลย โบดได้ลายดอกได้ซี่ห้าพันนี่แหละบ้านเราเติมแล้วก็บเบริรพี่น้องเราจะเก็บเครื่องเอาจังห่านนีนนก่ก็จะเก็บกเบริรซ์ มาเดนละไปโอ้ไปโอ้ไปไอ้หายไผ มันนี่ไปทิ่มกันเพาะกิ่นต้องช่วยข้าวนนกันีกรเก็บเครื่องเก็บของออลอวแล้วพี่น้องมาชิมาาฮ็ดกนนินเนาะมันนีนจะทอนใส่น้องเลื่อม,มน,นี่กระอบนทำมาเป็นเงินวันเมื่อวานนี่เองจะมาห็บอ่อมบบนนะพี่น้อง ซื้อกะดูกระมาหุงพี่น้องสลัดสิตามมาหุงจิน่อนรวเอียงจะม่ใหอม กินมีเท้ากินเท้าเว้นใส่กกินกินสู้ลูกสู้ขววยินพี่น้อง ดูกงูว่ะพี่น้องยดูกงูบ่บ่มีเพชรกินสู้แม่น้องต้อยกินด้ว กระดูกเป็นสงามนะพี่น้องดูกะใส่เป็นตอดแบบนี้เลย ม,มันจะที่อ้ออีกมันนไม่รู้มีกับข้าวเนี่เยเซีนมันได้นีได้พันเรา น่ใส่เกลือใส่แป้งน,นัวใส่ลายกยม่ได้เค็มนี่ยังฮะลูกแตหาผู้หาผู้พูด้ออเว้นให้ ต้มประมาณโดนเติบพี่น้องนักการิมมาซ้อมบอนบันซ้อมบอนบัน,นได้ไข่หมดแดงพี่น้องที่ลงไปแง่ปจักอ้อมบอลไข่หมดแดง ออมีเอฟมีเอฟซีเพื่อนถามน้องต้อยมาว่าน้องฟาใสน้องฟาไปใสเพื่อนว่าลูกสาวหันไปยู่น้ำพ,อพ่อเพื่อนเด้อพี่น้อง อันนี้แหละบางบางเอฟซีก็สิพ่เข้าใจเนาะว่าน้องต้อยน้องต้อยเ,เคยมีผัวมาก่อนแล้วพี่น้องตันนี้เราผัวไม่ตันนั้นเราผัวเก้าลูกสาวเราไปยืมน้ำพ่อเพื่อนว่าเอฟซีเพื่อนก็ขึ้นฮอดนะเนาะน้องต้อยก็ขึ้นฮอดคือกันแต่ว่าพี่จะได้เพื่อนกระลูกคือเดียวอันนี้ก็ลูกหักกับหักสักเดียวแพงสักเดียวลูก ข้ากะเลี่ยงเต็น่น้น่อยลูกะนะนแต่ว่าตอนเยอะพหะูหากำมาท่วงหากำมาท่วงหากำหาก็ขึ้นหอดลูกวะสจ๊ะหาก็ขึ้นหอดลูกแต่ลูกเลยเมื่อยามเมื่อยามพ่อนะนายเหตุมันเมื่อยามแล้วพว่ออะไรอยากให้เข้าเงียนอยู่พุ้นก,กะะ็กะว่าเออกำใจวะกำใจแจ่ลูกลูกที่เข้าน้ำเมก็เข้าเขา,ขา,ขาน้ำพ่อเข้า เป็นละเขาน้ำพอ่อเพื่อนวังนึ่งนี่ก็มาแต่ว่าน้องก้อยไปถ่ายคลิปพี่น้องเองเลยบเห็นอาจจะปิดเทอมรือวป่าปิดธงเงียนนะพี่น้องปิดธงเงียนประมาณเดือน6ฤเดือนพกษต้วแ็มาเลยไปอยู่น้ำเม่คือก้าบโแมนว่าไปอยู่น้ำพ่อเลย เข่าเฮียนซื้อวะใช่ไหมะจะเข่าเฮียนคลิปนี้กับพี่มี่ยังไล่แล้วพี่น้องกะเบตอปยุคลิปเอิน่นเบตอปยุคอมเมนต์ลนแล้วพี่น้องเพราะว่าเบตอปยุคลิปก็ได้นอ้อเพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นเข้าใจ่พิทเพราะว่าอันว่าให้ลูกอันเพิ่นกับวัวงดีเป็นห่วงค่ะนะพี่น้องว่า ให้ลูกกินปลาดิบมันโบเมนปลาดิบเด้อวพี่น้องมันเป็นอันอย่ยงก็สมิสมะหานะบ่บนผู้ปบสาไทยนะใหเป็นคือเข้ากล้องแนะคาใส่ปูอัดนะคะใส่มักแตงอยู่นะหนะพี่น้องและเขาเกลือเป็นคือเข้ากล้องนะพี่น้องม้องใส่กับปุกหูแววไปซื้ออยู่เซเว่นนะโบเมนแบบมันแบบมันโบเมนแบบมีปลาเซมอนเนาะมันเป็นแดงๆนะค่ะปลาเซมอนแต่มันโบเมน แต่ที่จริงมันมีแต่ข้าวกับปูอัดกับอนียงนี่แหละแต่บ่มีปลาพี่น้องมีแต่ข้าว<า>คลิปนี้กระเน้แล้วพี่น้อง,<า>องโอ้วาดังขี้หาคลิปนี้กระลาไปก่อนเลยจ้าฝากเอไลค์กดแชร์ตามไปเป็เร่องเดียวเลยจ้าเดี๋ยวจะไม่เห็ดอ้อมบอลนะพี่น้องวังนี้